รีสอร์ทบนยอดเขาตั้งอยู่มุมสูงสุดทิศใต้ของหมู่บ้านสปัน สามารถมองเห็นวิวทุ่งนาภูเขาแม่น้ำคงเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากสปันดาวรีสอร์ท มาถึงที่พักก็ขอแวะเดินเล่นรับลมสูดอากาศรอบที่พักกันสักหน่อยนะคะ ที่รีสอร์ทจะตั้งชื่อห้องพักตามกลุ่มดาวด้วยนะคะ ทุกห้องจะหันหน้าออกไปเห็นหุบเขาทุกห้องเลยค่ะ ขึ้นมาถ่ายรูปนั่งบนบันไดสวรรค์เก็บวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ขอเข้ามาที่ห้องพักกันเลยนะคะ ห้องที่เราพักจะเป็นห้อง วี วี ไอ พี อุปกรณ์ครบครันสะดวกสบายบริเวณนอกชานบ้าน ก็จะมีสระจากุซซี่ที่นอนตะข่ายมุมนี้เก็บภาพถ่ายวิดีโอสวยมากค่ะ ตกเย็นมาจะนั่งดินเนอร์ชมวิวที่ห้องก็ได้นะคะทุกคนค่ะ เพราะรีสอร์ทมีบริการเสิร์ฟอาหารถึงที่ห้องพักเลยค่ะ อาหารมีให้เลือกเยอะแยะมากแล้วก็อร่อยมากด้วยนะคะ ที่สำคัญมีชาบูหมูกระทะด้วยค่ะทุกคนได้ feel มาก บรรยากาศในตอน เจ็ดโมงกับอุณหภูมิ สิบห้า องศาหมอกปกคลุมไปทั่วที่พักเป็นการสัมผัสหมอกที่แบบใกล้ชิดมากเลยค่ะ ใครมีแผนจะมาที่หมู่บ้านสปันบอกเลยเลือกสปันดาวรีสอร์ทไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ